ครับหมอกปลายแดดจ้า นะครับ มองเห็นเมฆ เมฆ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  เนี่ยเมื่อกี้นี่มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ เริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ละ วิวทิวทัศน์สวยงาม เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วนี่แถวนี้มองไม่เห็นอะไรครับ เมฆจะลอยมากลบไปบดตรงที่ผมยืนจุดชมวิวแห่งนี้และที่พัก นะครับบ้านชมวิวรีสอร์ทภูทับเบิก ตอนนี้ สิบโมงสามสิบห้าเนาะ มีทั้งแดดเมฆสวยฟ้าใส ไม่มีฝนครับตั้งแต่ผมมาตั้งวันที่สามสิบ ค้างที่นี่หนึ่งคืน ไม่เจอฝนเลยถือว่าโชคดี ครับเจอแต่เมฆขาว กับคนผมขาวๆเข้ากับสีขาวถือว่าเป็นสิ่งบริสุทธิ์นะครับอากาศบริสุทธิ์สีขาวบริสุทธิ์คนก็หัวขาวบริสุทธิ์โอเคนะครับ สุดยอด